สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่รอดจากฤดูร้อนฤดูแล้งนะคะ แล้งมากๆ ร้อนมากๆนะคะ เขาก็รอดมาอยู่จนถึงฤดูฝนแล้วนะคะ ช่วงนี้ดูฝนจะตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว บางแห่งดูต้นไม้ของเรามีความสดชื่นสดใสมากเลยค่ะคุณผู้ชม พามาดูต้นไม้นะคะ นี่วาสนาต้นนี้สูงมาก ต้นวาสนาสูงมาก แล้วก็ยังมีหลายๆต้นนะคะที่อยู่รอด เก่งมากๆเลย ต้นสีชมพูก็อยู่รอดนะคะ หลายๆต้นอยู่รอดนะคะ แล้วก็มีหลายต้นที่ตายไป เดี๋ยวเราค่อยฟื้นฟูบูรณะ ฟื้นฟูกันใหม่นะคะ ดู นี่แห้งเหี่ยว ก็มีบ้างนะคะ แต่อยู่รอดหลายต้นเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม ร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อโลกสีเขียว นี่อยู่ในบ้านมุมใดมุมหนึ่งนะคะ จัดให้เป็นสวนเป็นมุม มันก็จะเพิ่มออกซิเจนให้เรานะคะ จัดให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็มีความสุขกับต้นไม้ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ